สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ 22 เดือน 10 2565 กันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของพรีวิวบิ๊กแมตช์สิงห์ชนผี เมสซี่สร้างสถิติใหม่ แล้วก็เรื่องของ เดอะร็อค เชียร์ทีมไหนในพรีเมียร์ลีกพร้อมแล้วไปฟังกันครับพรีวิวบิ๊กแมตช์สิงห์ชนผี คืนนี้เวลา 5:30 น.ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่บิ๊กแมตช์เชลซีเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ฟอร์มกำลังมาแรง มาดูความพร้อมของเชลซีกัน ตอนนี้ยังไม่มีนักเตะบาดเจ็บเพิ่มก็จะมีอย่างคอนเนอร์ กัลลาเกอร์กองกลางกลับมาจากอาการป่วยแล้ว เตียโก้ ซินวา และฮาคินซินเย่กลับมาฟิตลุ้นดูก่อน ส่วนเวเลนโฟเฟนา ลินเจมและนิโกโล กองเต้บาดเจ็บพักยาวทั้งหมด ความพร้อมของแมนยูที่แน่นอนนัดนี้จะไม่มีคริสเตียโน โรนัลโดลงแน่นอนที่ถูกดรอปไป ส่วนสกอตต์แม็กโทมิเนกลับมาจากโทษแบนแต่จะเปลี่ยนตำแหน่งกับเฟร็ดได้ไหมต้องรอดูกัน ด้านของคริสเตียน เอริเซนหายป่วยกลับมาคืนทีมได้แล้ว อองโตนี่ มาซิยานยังต้องรอดูในเรื่องของความฟิตอีกที ส่วนดอนนี่ เฟนเบก เอรอน วันบิซาก้า เบนดอร์ วิลเลียม อาเซล ตวงเซเบ้ และเฮลี่ แม็กควายรอความฟิตอีกที มาดู11ผู้เล่นตัวจริงคาดจะมีใครลงบ้าง เชลซีอาจจะมาในรูปแบบของ 3-4-2-1 ผู้รักษาประตูเกป้า อารีซาบาลากากองหลังเซซ่า อันปีลิกัวตา เตียโก้ ซินวา เทสโว ซาโลบา กองกลางรูเบน ลอฟตันชีต จอร์จินโญ่ มาเตโอ โควาซิช บินซิมเวส กองหน้า ราฮิม สเตอร์ลิง เมสัน เมาท์ หน้าเป้า ปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะมารูปแบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตู ดาวิน เดเคอา กองหลัง ดิโอโก้ ดาโล ราฟาเอล วาราน ลิซานโต มาร์ติเนส ลุคชอ กองกลาง กาซิเมโร่ เฟร็ด กองหน้า อันโตนี บรูโน่ เฟร์นันเดส เจโดซาโช หน้าเป้า มาคัส แรชฟอร์ด สถิติ 5 นัดเชลซีที่เจอกับแมนยู โดยแมนยูเสมอ 4 แพ้ 1 ยังไม่ชนะเชลซีใน 5 นัดที่เจอกันเลย ดังนั้นมีโอกาสที่นัดนี้จะเสมอกันอีก แอดไทยว่าเสมอ 1-1 เมสซี่สร้างสถิติเพิ่ม เลโอ เมสซี่ได้กลับมาคืนฟอร์มอีกครั้งหลังจากนัดเมื่อคืนรายการลีกอิงฝรั่งเศสที่ทีมปารีสแซงต์แชร์แมงบุกไปยำอันนันซิโอ 3-0 โดยนัดนี้เมสซี่และเอ็มบัปเป้ช่วยกันทำประตู เมสซี่ 1 ประตู 2 แอสซิสต์ ส่วนเอ็มบัปเป้ 2 ประตู 1 แอสซิสต์ ส่งผลให้เมสซี่ทำแอสซิสต์ให้เอ็มบัปเป้ซัลโวในลีกซีซั่นนี้ไปแล้ว 6 ครั้ง นับเป็นการแอสซิสต์ให้ผู้เล่นเพียงคนเดียวมากที่สุดใน 5 ลีกดังยุโรปซีซั่นนี้ ฤดูกาลนี้ปารีสแซงต์แชร์แมงนำจ่าฝูงยาวด้วยทำแต้มไป 32 แต้ม แข่ง 12 นัด ชนะ 10 เสมอ 2 แพ้ 0 มาดูกันว่าจะทำสถิติไร้พ่ายในฤดูกาลนี้ได้หรือไม่ เดอะร็อคเชียร์ทีมไหนในพรีเมียร์ลีก เดอะร็อคนักแสดงชั้นนำแห่งวงการฮอลลีวูดได้ออกมาตอบว่าเจ้าตัวเชียร์ทีมไหนในพรีเมียร์ลีกอยู่บอกเลยว่าทีมสีแดงต้องดีใจแน่ เดอะร็อคหรือเดเวย์ จอห์นสัน อดีตนักมวยปล้ำ WWE ปัจจุบัน ไปเป็นนักแสดงแถวหน้าวงการฮอลลีวูดและกำลังมีผลงานล่าสุดภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อย่างเรื่องแบล็กอดัมอีกด้วย โดยตัวแอนเองวันนี้ก็จะไปดูเหมือนกันนะครับ เจ้าตัวได้ออกมาพูดว่าเป็นแฟนบอลทีมลิเวอร์พูลนั่นเอง เจ้าตัวเผยชื่นชอบกับทีมลิเวอร์พูลในการสัมภาษณ์รายการสื่อ Talk Sport โดยที่มีแซมเอนลาร์ดเป็นผู้ยิงคำถามไว้ว่า เอนลาร์ด คุณมีทีมฟุตบอลที่ติดตามเชียร์ไหม เดอะร็อค มีสิ เอนลาร์ด ทีมไหน เดอะร็อค นายก็รู้ เอนลาร์ด เอาน่าบอกผมเหอะ เดอะร็อค ความภาคภูมิใจแห่งเชสเตอร์ เอนลาร์ด ลิวโอ ใช่แน่ลิเวอร์พูล เดอะร็อค ใช่ เอนลาร์ด เป็นแฟนลิเวอร์พูล เดอะร็อค ตอบว่าใช่ครับ เอนลาร์ด โอเค แจ่ม เกมเมื่อวันอาทิตย์ ลิเวอร์พูลชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-0 ถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่ดีเลยสินะ ใช่ปะ เดอะร็อค ตอบ ผมก็ว่างั้นน่ะ แฟนบอลลิเวอร์พูลคงจะดีใจกันไม่น้อยเลยกันนะครับ ถ้าหากผิดพลาดประการใดเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ และสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ